สวัสดีครับ ALL TV Channel ขอนำทุกท่าน มา ชิมของอร่อย ก็คือก๋วยเตี๋ยวปลารสเด็ด ซึ่งเราจะรีวิวในวันนี้นะครับ เป็นร้านเปิดใหม่ ที่อยู่ ใกล้กับภูทอกอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ ชื่อร้านป้าแบนก๋วยเตี๋ยวปลารสเด็ดนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านคำบอนหมู่ 11 ตำบลน้ำจั้น อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ ห่างจากตัวเมืองศรีวิไลประมาณ 28 กิโลนะครับ เส้นทาง ถือว่าธรรมชาติครับระหว่างทาง จากศรีวิไลไป ถือว่าได้ชมทัศนียภาพไปด้วยนะครับระหว่างทาง ตอนนี้ เรามาถึงแล้วครับร้านก๋วยเตี๋ยวปลาป้าแบน เป็นร้านเล็กๆครับไม่ใหญ่แต่ว่าลูกค้าเยอะเลยครับ ระหว่างรอ ทานก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก็สามารถ ชม ต้นไม้ที่ทางร้านปลูกได้นะครับ เนื่องจากลูกค้าเยอะครับ บาง แนะนำให้ไปทานช่วง ก่อนเที่ยงครับหรือว่าหลังเที่ยง เดี๋ยวเราไปดูวัสดุนะครับที่เป็นจุดเด่นของทางร้าน ก็คือ ลูกชิ้นปลาครับซึ่งทางร้านทำเองนะครับ สั่งปลามาจากจังหวัดระนองครับ ทำเองสดใหม่ทุกวันครับ เป็นร้านไม่ใหญ่ครับมีประมาณ4โต๊ะครับ แต่ว่าหมดทุกวัน นี่ครับมาครับหน้าตานี่คือก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟ อันนี้คือเย็นตาโฟต้มยำนะครับ เดี๋ยวไปดู มีเกี๊ยวมีเลือด มีลูกชิ้นปลามี ปลาหมึก ดองกรอบนะครับ หน้าตาน่าทานเลยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ มีผักสด เครื่องปรุง น้ำซุปเข้มข้นเลยนะครับ นี่คือในส่วนของก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟนะครับ มีแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบต้มยำ มีเส้นใหญ่ มีเส้นเล็ก เส้นหมี่เหลือง เส้นหมี่ขาว นี่คือก๋วยเตี๋ยวปลา ปกตินะครับ original อันนี้เป็นเกาเหลา สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเส้นนะครับ รสชาติอร่อยครับ ให้เต็ม10ให้เต็ม10เลยนะครับ อันนี้ เป็น ของแถมครับที่ทางร้านแถมให้คือของหวานครับ อาจจะมีแม่ครัว2คนครับ คุณป้าช่วยกันทำนะครับ ทานได้ทั้ง ผู้ใหญ่ทั้งเด็ก อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับ ราคาย่อมเยาวครับ 30-40 บาท หรือว่าพิเศษสุดๆก็คือ 50 บาทครับ ลูกชิ้นปลา เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ร้านเคยขายอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ โดยสถานการณ์โควิดเลยย้ายมาขายที่บ้านเกิดก็คือบ้านคำบอนนี้เพิ่งเปิดขายได้ประมาณ 5 เดือนครับ ก็ขอเชิญชวนครับท่านใดที่ผ่านไปเที่ยวทางภูทอกหรือมาอำเภอศรีวิไลครับ ห่างจากอำเภอศรีวิไล 28 กิโล ห่างจากภูทอกไม่ไกลครับ แวะไปชิมไปอุดหนุนให้กำลังใจกันได้ครับ ในสถานการณ์แบบนี้ของดีราคาถูกรสชาติอร่อย เลยนำมาแนะนำกัน ขอบคุณที่ท่านรับชมวิดีโอนี้ครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ